มาพูดเรื่องนี้กัน ถอดถอนคุณยิ่งลักษณ์ใช่ปะห้าปีทางการเมือง ของคำตัดสินของศาลใช่ปะล่ะ ไม่ก้าวก่ายใช่ไหมล่ะคำตัดสินของศาล อ้าวใครก็ก้าวก่ายไม่ได้ทั้งนั้นแหละในเมื่อ จ้างมาแล้วใช่ไหมล่ะหลวงเขาจ้างมาแล้วใช่ไหมล่ะ ก็ไม่เกี่ยวกับเราใช่ไหมล่ะ ก็ใช่ดิมา พูดเรื่องพัฒนาชุมชนกัน จากพรรคการเมืองใหม่ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ก็เหมือนเลือกหนึ่งคนมาบริหารประเทศอ่ะก็ต้องบริหารให้มีกำไรบ้างจะได้น้อยได้มากก็ขอให้มีบ้างก็เท่านั้น ก็ทำเพื่อประชาชนไง ทำเพื่อประชาชนแล้วไงต่อแล้วไงต่อ ให้ฟรีอ่ะให้ได้ถ้าสำถ้าเป็นชั้นนะนะถ้าเป็นชั้นนะนะให้ฟรีอ่ะให้ได้แต่ดูว่าให้อะไร ให้อะไรให้ ของอย่างพลเอกประยุทธ์ก็ให้ของใช้ที่ถูกลง เท่านั้น ปัจจัยสี่พอ ปัจจัยสี่อ่ะ ปัจจัยสี่มีอะไรเครื่องนุ่งห่ม แบบเนี้ยช่วยได้ ยารักษาโรค กล่องยาช่วยได้ที่อยู่อาศัยการดำรงชีวิตช่วยได้ ไม่เป็นแนวเทคโนโลยีมากไป ช่วยได้ เทคโนโลยีคืออะไรอ่ะไม่อัจฉริยะนี่ทุกวันนี้ถามว่าแท็กซี่กี่คนที่จะเข้าใจ นั่นก็ยากเกินไปที่จะคาดเดาอีกแต่ก็มีไว้ก็ดีเหมือนกัน เผื่อว่าเด็กรุ่นใหม่คนรุ่นใหม่ๆจะได้ดูบ้างอ่ะ พูดเรื่องอะไร พูดกับแม่เมื่อวานอีกอ๋อจะก่อไฟย่างหมูใช่ไหมล่ะ อืมแต่ว่ากลัวเหม็นควันหัวดิ ทอดเอาก็ได้ใช่ไหมล่ะ ชุดอยากตอนนี้อยากได้หรือปะอยากได้ชุดกระทะแบบ เทปังอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหม เบื่อที่สุดเลยวิวสองร้อยดิ น้ำมันรำข้าวสิบบาทมันก็รั่วอยากแปรรูปส่งออกน้ำมันรำข้าวกันดีกว่า มีคนประมูลข้าวไปแล้วเหรอ อืมก็ไม่ยากหรอกทำอะไรก็แค่บอกเพราะว่า คนทั่วไปส่วนมากก็ดีทั้งนั้นแหละไอ้เงินใครก็ไม่อยากก้าวก่ายไอ้ที่เลือกคนทักษิณขึ้นมาก็อยากให้ทำประโยชน์เพื่อประเทศชาติทั้งนั้นใช่ไหมล่ะ ใช่ไหมล่ะอันนี้ก็เข้าใจ แต่เรื่องกฎหมายคือถ้าเราไปก้าวก่ายศาลเนี่ยอีกหน่อยไม่มีศาลแล้วอ่ะก็ทำอะไรไม่ได้ไงไอ้ฉันก็ไม่รู้พูดตรงๆก็จะเอาเงินอย่างเดียวเหมือนกัน <laughs> เนี่ยเนี่ยอยู่ทุกวันเนี้ยเข้าใจไหมล่ะ จะให้ก็ไม่ให้ทีละสมุงรัศมีอะไรก็ให้แล้วแหมเศษเงินจริงเหรอ มันจะฉันตัดพวกแกออกให้หมดเลยเพราะพวกแกมันเกาะในหลวงกินด่าใคร ด่าลูกด่าลูกในหลวง <laughs> จริงดิอือ ไม่โดนจับปะเนี่ย ไม่โดนหรอก อยากไปไหน ได้ตังค์สิ้นเดือนนะเดี๋ยวเดี๋ยวบอกว่าแคตตาล็อกเซเว่นนะอยากได้หลายอย่าง หลายอย่างต้องมาดูเดอะมอลล์ก่อนเนี่ยหลายอย่างที่เดอะมอลล์มันก็มีอ่ะ ใจปะล่ะ